เขาโอ้โหหายอีกแล้วเพิ่งเจอวันก่อนอย่างนี้
แอบเอาเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมไปใส่กัน เรากำลังจะไปเกาะล้านนะคะ ทุกคนแล้วพลอยมาเห็นเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมอยู่ในกระเป๋าเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกที่พี่โมจะเอาไปใส่ที่เกาะล้านมันสวยมากเลยอะทุกคนคือพลอยอยากลองใส่บ้าง แล้วบอกเลยตอนนี้ตัวของพลอยจะเท่าพี่โมจิแล้วพลอยใส่เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมได้แน่นอนเอาแหละเริ่มแผนการเลยตอนนี้พี่โมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใส่เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกกัน
ขโมยอีกแล้ว
แล้วเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนะทุกคนนอกจากมินตาแล้วทุกคนบอกมินตาว่าอย่าไปบอกพี่โมจินะแล้วเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมคือมันสวยมากเลยอะทุกคนหรือว่าพลอยต้องไปทำเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกบ้างอะเอาล่ะใช้โอกาสตอนที่พี่โมเผลอๆพลอยก็จะเปิดประตูแล้วก็แอบเอาขึ้นรถกลับบ้านเลยนะทุกคน
อะไรอ่ะ
ของแขกรับเชิญมีเพียงตัวเลข
ไม่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนพี่โมจับได้แล้วไงดีนะ เราแอบไว้ทันแล้วพลอยได้ข่าวว่าพี่ไนท์บอกพี่โมว่าคลิปพี่โมต้องถึง100,000ใจก่อนพี่ไนท์ถึงจะอนุญาตให้พี่โมใส่เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกแต่ต่อให้คลิปพี่โมถึง100,000ใจยังไงพี่โมก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมอยู่กับพลอยแล้ว ทุกคนว่าพี่โมจะจับได้ไหมอะว่าพลอยแอบเอาเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกของพี่โมมา
เฮ้ยเธอ นี่นะ เธอเห็นเสื้อเปียกแต่ไม่เปียกเขาไหม
ไม่รู้อ่ะเราจะไม่ได้เก็บไว้หรอ
ไม่รู้ก็เขาฝากเธอนี่อยู่ไหนนี่ อยู่ไหน เขาโอ้โหหายอีกแล้วเพิ่งเจอวันก่อนอย่างนี้
เฮ้ยแล้วพลอยได้ยินเสียงออกมาจากในห้องทุกคนว่าพี่โมจะจับได้ไหม
ไม่เห็นมีเลยแล้วเธอได้เอามาปะ
ไม่รู้
น่ะเขาบอกให้เก็บก็ไม่เก็บอ่ะไม่ต้องเห็นไหม